มันสุดเด่นเองพอดี
สระบนภูเขา
อ๋อจะเป็นยศยศเล็มๆมันน่ะ
อือหือ
ครับ
คิดดูภูเขาโน่น
อืม
ไอ้นั่นแกว่าเปล่งเองก็หนองพด
เขาน้ำตก
แต่เหลนั่น
แต่เลยเห็นแกเล็มๆอยู่อะ
ครับนั่นก็หนองพด
ตึงตึงไปเรื่องเนี่ยเลย
ไอ้ป่ายางนั่นก็ไปเรียก
อ๋อ
นั่นแหละ
โอ้อันเลยนะจอยวะแต่นางแรงว่าไอ้ยศอย่างเคยอยู่ปลื้ออยู่ปลื้ออยู่ปลื้อนะจอยเล่นวัดเลยอ่ะ
เอ็นเม็ด เอ็นเม็ดรู้ว่าเด่นก็เคยบ่อยก็เคยเรื่องบัดเจ้าน้อย
พอมันอยู่แบบเป็นโซนอยู่นะ
ครับมันจะรู้เลยนี่ก็บอกไปคือก็หนองพดซึ่งมันจะ
ไอ้ที่ก็กูเอ็น
อืม
มีเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
เลยเอ็น
มันอยู่เป็นล็อกเป็นโซนเป็นโซนอยู่
เป็นล็อก
หนูเอ็นลุงลูกของกูเอ็นลุง นี่ลืมไปเรื่อง
นี่ถ้ามีดอกไม้รอบสระนี่โอ้สุดยอดเลย
มันต้องรบอยู่แล้วซื้อมาแล้วสั่งรู้เท่าซื้อมา
อ๋อ
ดอกดาวเรื่องสั่งไปกิโลนึง
แล้วทีนี้ก็ทำเป็นโซนกาแฟ บุฟเฟ่อะไรก็ว่าไป
โอ้ยยานแต่ว่าต่อไปตรงนั้นไม่มีใครปล่อยแล้วก็มาแวะนี่
ขายกาแฟด้วย